วราพรบุญอำพลค่ะ มาจากจังหวัดศรีสะเกษอำเภอพยุค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงคนบาปที่ฮักอ้ายค่ะ
เดี๋ยวพายุนี่อยู่ใกล้ๆหล่าเองเดะ บ่พอสองกิโลเดะ
กะสร้างมันแล้วผู้ใดแซวกะบ่สนดอก ฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจบ่ได้แย่งของเขาแค่ชั่วคราวบาปได้จังได้ แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมีแหงบ่ได้แสดงแห่งให้เป็นน้อยบ่ว่า คันแม่นอายกล้าป่าเมียมาเฟียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงานั่งเศร้าน้ำตาไหลนองอายมีเจ้าของแต่น้องนั้นหักเบิดใจ เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาสาเด้อคุณพี่ เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาสาเด้อคุณพี่ แห่งแต่ดีถึกใจอีน้องยังคอยท่าพี่ชายคันแม่นอายเลือกอยู่กับนางอย่าคิดหยังอันแนวคำหักให้พี่ชายเต็มร้อยบ่ได้ด้อยกว่าเขาดอกพี่ของดีอีน้องสิย่อให้พี่ชาย
อ่ะโอเคจ้า น้องบูม มีอีกเพลงอยากร้องไหม
มีค่ะ
อ่ะโอเคค่ะร้องเลยค่ะ
เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของเอื้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
อย่าร้องม่วนหลายเด้ออีหล่า
หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจพองยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ
โอเคจ้า ขอเชิญรุ่นพี่คอมเมนต์จ้า
หน หนูเหรอคะ โอ้ หอมมวนกว่าต้นฉบับอีก เสียง เสียงคุ้มเสียงเจ้าของได้ไหมค่ะ เสียงหลายตัวน้อยๆยังคือสิเสียงหลายแท้ ร้องม่วนกว่าเอื้อยอีกอีหล่าเอ้ย
ก็ได้มาจากเอื้อยนั่นล่ะจ้า
โอ้ รับแล้วค่ะ
อ่ะขอขอเชิญพี่เน็กนิดนึงครับ
เก่งมากนะลูก อายุแค่นี้สิ่งที่พี่มองเห็นที่มันชัดเจนในความรู้สึกพี่เลยคือ
ค่ะ
พรสวรรค์ หนูเป็นเสียงที่ที่พี่เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะประสบความสำเร็จ และพี่เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะมีศิลปินที่ชื่อน้องบูม เป็นศิลปินคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องฝึกฝนนะลูก อย่าหยุดที่ว่าอย่าหยุดที่จะพัฒนา อย่าหยุดที่จะซ้อม อย่าหยุดที่จะดู อย่าหยุดที่จะศึกษานะครับ พี่เป็นกำลังใจให้ครับ แต่วันนี้สิ่งที่หนูมีคือพรสวรรค์เก็บรักษามันไว้และอย่าหยุดพัฒนามันนะครับ เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญพี่กชัยหัวหน้าวงสองนะฮะอยากได้หรือเปล่า
น้องบูมนะครับอายุสิบห้าปีตอนนี้เรียนเรียนหรือเปล่าลูก
เรียนอยู่ชั้นม สามค่ะ
อ๋อเรียนอยู่ถ้าสมมติไปหมอลำนี่จะทำยังไง
ก็ต้องลาออกค่ะแล้วก็ไปเรียนกศน
ลา ลาออกเลยเหรอ โอ้ได้นะเรียนกศนได้ อันดับแรกนะครับพลังเสียงนี่ดีมาก ขนลุกเลย แล้วก็ร้องเพลงเป็นด้วยฝึกอีกนิดหน่อยนะครับถ้าไปอยู่วงสองไปไหมลูก
ถ้าพอพาไปหนูก็ไปอยู่ค่ะ
เอาบ่อยู่นำเอื้อยติ เฮาบ้านใกล้กันเด้
สุดยอดสุดยอดวันนี้ก็สิบห้าปีร้องเพลงขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดา ดูแลตัวเองให้ดีๆรับรองได้ไปอยู่วงสองแน่นอนลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วงหนึ่งค่ะ
น้องบูมเสียงดีมาก แม้กระทั่งเสียงแนะนำตัวครูฟังก็ยังครูก็ยังพูดไปอยู่ว่าเสียงเสียงเพราะแล้วพอร้องออกเพลงออกมาก็คือแบบอุ๊ยเสียงดีเป็นเป็นคนตัวเล็กที่มีพลังเสียงที่ดีมาก เหมือนคิดเหมือนกันกับพี่เนกนะครับว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมีชื่อศิลปินชื่อบูมแน่นอนในวันข้างหน้า ขอให้หนูโชคดีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือน้องบูมนะครับสาวน้อยจากจังหวัดศรีสะเกษอำเภอพยุตอนนี้ทางหัวหน้าวงหนึ่งกับวงสองเริ่มทะเลาะกันแล้ว พักดื่มน้ำสักครู่แล้วชมโฆษณานะครับกับซีเซอร์ขายอ้อครับ พบกันนะครับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเป็นหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำภายใต้การสั่งนะครับของเจ้าของวงหมอลำแต่อยากสีสร้างหนังนะครับโดยใจฮักและกับนำเอาประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างครับสรรสร้างผลงานดีๆให้กับพี่กับน้องครับฝากไปชมด้วยนะครับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็รอบสื่อมวลชนเนาะวันที่ สิบห้า นะครับเข้าชมกันขอบคุณผู้ที่ให้กำลังใจนะครับทางเบื้องหลังทุกๆท่านครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุก
หน่อยน้องมิวณัฐพรนางสาวณัฐพรอุดรแท้ค่ะ ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีมาจากจังหวัดสกลนครอำเภอวานรนิวาสค่ะ มื้อนี้สิขออนุญาตใส่ผลงานเพลงของพี่บิ๊กนฤมลฝันของอ้ายมีไผเป็นนางเอกกันแล้วกันค่ะ
อ๋อลาฮู้แล้วเลาเป็นผู้ใด ลาเคยเห็นเลาอยู่ใน TikTok อยู่
แม่นบ่ค่ะ เขินได้บัดนี้
ถ้าอาจารย์นักดนตรีจะเข้า อ่ะน้องน้องมิว อายุเท่าไหร่คะ
อายุ สิบเจ็ด ย่าง สิบแปดค่ะ
ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่โรงเรียนหนองแวงพิทยาจังหวัดสกลนคร
อุ๊ยมาจากสกลเลยเหรอ มากับใครคะ
มากับพ่อกับแม่กับตากับยายค่ะ มาเบิดเฮียนเลย
อืม เคยประกวดร้องเพลงที่ไหนมาก่อนไหมจ๊ะ
เคยประกวดรายการไม่หมดหนี้ค่ะ
อ๋อ
ได้แชมป์สองสมัย
อ๋อสองสมัย
แล้วก็หมอลำไอดอลกับทีมพ่อโจนี่แหละค่ะ แต่ว่าบ่ได้เข้ารอบลึก
จำบ่ได้ติพ่อ จำแน่อย่าจำแต่คายอ้อหลาย
เคยอยู่วงไหนมาก่อนไหมจ๊ะ
เคยอยู่หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ ฤดูกาลหนึ่งค่ะแล้วลงมาเป็นค่ะ
อยู่อยู่ฤดูกาลแรก
ฤดูกาลเดียวค่ะ ฤดูกาลเมื่อกี้ละค่ะ ปิดฤดูกาลกะขอลง
แล้วทีนี้เห็นเห็นบอกว่าอยู่ค่ายเพลง มีมีมีซิงเกิลไหมครับ
มีหลายผลงานเพลงเลยค่ะบ่ว่าสิเป็นอาจารย์จิมมี่นะคะ
อ๋อ
เพิ่นสนับสนุนทำผลงานเพลงให้บ่ว่าจะเป็นผลงานเพลงตัวเอง แล้วก็ผลงานเพลง cover นะคะล่าสุดกะมื้อนั้นซิมีบอที่ทำร่วมกับเพชรลำเพลินด้วยค่ะ
คิดยังไงถึงมาที่สาวน้อยครับ
จริงๆ ขออนุญาตเลยนะคะหนูมักทางลำเพลินนำอยากศึกษาแล้วก็อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ อยากมาเจอพี่อุ๋งอิ๋งอยากมาเจอพี่หมิว มีพี่ๆหลายๆท่านเป็นไอดอลเลยค่ะ
แสดงว่าหล่อลำเพื่อนได้ แต่ปะ
นิดนิดนึงค่ะกะยังไหลอยู่
นิดนึง
ยังบ่คล่อง
วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรนะจ๊ะ
ฝันของอ้ายมีไผเป็นนางเอก
อ่าโอเค
เดี๋ยวรอสักครู่เพราะว่าตอนนี้อาจารย์นักดนตรีกำลังไปเงี้ยวอยู่นะครับ
หนูขอ ร้องสดๆสักเพลง
เออมาแล้วมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวอาจารย์แม็กกี้ กำลังกดเพลงพอดีเดี๋ยวโบโจถามว่า หนู ผ่านประสบการณ์เวทีหมอลำกี่ปีลูก
ฤดูกาลเดียวค่ะ ปีเดียวที่อยู่กับหมอลำเพชรลำเพลินใช่
หนึ่งปี สอนให้หนูอยู่บนเวทีหมอลำแล้วหนูได้อะไรจากหนึ่งปีครับประสบการณ์อะไรต่างๆครับ
อย่างหนึ่งเลยหนูได้ประสบการณ์ด้านอ่าการร้องการรำได้รู้ว่าการบ่ได้นอนมื้อหนึ่งมันเมื่อยส่ำใดแต่ก็ใจสู้ค่ะมักได้แต่งหน้างามๆได้มิตรภาพได้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ได้ได้ฟังลำเพลินจากจากแม่นำนะก็ได้จำได้ร้องมาอยู่หน่อยหนึ่ง ในช่วงนั้นค่ะ
อ่ะลองดูเราฟังเสียงว่า